พี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิงหอยเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ พี่น้อง อีสานสะออนค่ะเพื่อนนี่พาพี่น้องมาเบิงหอยเซอรี่เด้อค่ะเด้อ หอยเซอรี่นี่ค่ะในกะละมังนี่แหละค่ะ เลี้ยงหอยในกะละมังค่ะพี่น้องเห็นป่ะคะ กำลังแบบว่าฟูน้ำขึ้นมาแล้วกลางคืนเขาจะฟูน้ำกลางเว้นเขาก็จะบ่ค่อยฟูเนาะค่ะเนาะ กลางเว้นเขาก็จะฟูขึ้นมาสิล่ะค่ะ กลางเว้นเขาจะฟูไต่ขึ้นมา มากวดมาเกี่ยวกัน นี่แหละค่ะอาหารหอยข่อยกันนี่ค่ะ ต้นชายาเนาะค่ะเนาะนี่เด้ ต้นชายาคือต้นอะไรนี่แหละค่ะ ต้นผักก็เอาหญ้าเอาหยังมาให้มันกิน เขาก็มักกินหญ้ากินหยังค่ะเห็นปะ ต้นชายาเนี่ยค่ะ นี่ต้นชายา เพิ่งเอาลง เมื่อวานนี่ แต่ว่าเขากำลังเริ่มกินเริ่มหยังอยู่ค่ะ เพิ่งเอาต้นไม้ลง ไอ้สิอันเก่ามันหันทิ่ม แห่นกินแบบเป็นแค่นเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องอันเก่า ที่เขากินเนาะค่ะเนาะนี่คือต้นชายาต้นผงชูรสเท่านี่แหละค่ะ กินจะเหลือตั้งแต่อันนี้สิล่ะค่ะเหลือตั้งแต่ไม้แกนหล่อนนั่นสิล่ะค่ะ เขาก็กิน เป็นอาหารสั้นเลิศของเขาเนาะอันนี้ไม่เขาจับไปซื้อเด้อค่ะ เอาไม่เขาจับให้เขาลอย นะคะ น้ำกับเปลี่ยน เพราะว่าเปลี่ยนน้ำบ่ได้เนาะค่ะเนาะต้องเพราะว่าหอยนี่เขามัก สะอาดแต่ชอบทำสกปรก หอยมักสะอาดแต่ชอบทำสกปรกเลยค่ะ อ้วนๆนะคะพี่น้องไม่ได้ว่าจอยเด้ เห็นปะ อ้วนดีอยู่ค่ะ เต็มโมรูมลี เบิ่งหน่วยใหญ่ๆนี่ดู เห็นปะ ตัวนี้มันได้วางไข่ แต่ว่าเพิ่นก็ลอยออกมาวางอยู่แต่ว่ากลางคืนเมื่อคืนนี่ โอ้เขียดน้อยก็มี เนี่ยเพิ่นมาละวางไข่อยู่พี่นะ มาวางอยู่นะพี่นะพี่น้องออกนอกกะละมังพี่นะ ใส่กะละมังปูนนี่แหละค่ะ ผสมปูนกะละมังผสมปูนนะคะนะ เทน้ำเปลี่ยนง่ายค่ะเปลี่ยนน้ำง่าย เอา พี่น้องเรียนไปที่พาพี่น้องไปเบิ่งหอยออกลูกเนาะค่ะเนาะออกไข่เนาะค่ะเนาะ ติดตามค่ะพี่น้องติดตาม นี่คือหอยเชอรี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเขาสิพามาเบิ่งหอยไข่ค่ะ หอยไข่พี่น้องหอยไข่ มันเป็นหอยเชอรี่ค่ะพี่น้องหอยเชอรี่แต่ว่ามันหอยไข่ค่ะ เบิ่งหอยไข่นำกันค่ะ นั่นน่ะเห็นบ่หอยไข่ มาเบิ่งวิธีการหอยไข่เนาะค่ะเนาะ มาดูหอยเชอรี่ไข่ค่ะ หอยเชอรี่ออกไข่แล้วค่ะเนาะ เห็นไหม เขาจะค่อยเลื่อนๆออกไป พี่น้องเอาไปใกล้ๆเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ มันจะเลี่ยงไปเลยค่ะ เห็นบ่ จับเลี่ยงไป ป๊าด ที่เข้าแถวออกคนนี้ไหม ข้อยก็เห็นครั้งแรกในชีวิตของข้อยเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งหอยไข่ค่ะ บ่เคยเห็นว่าหอยออกลูก หอยออกไข่แบบนี้ค่ะ เขาก็สิออกโดนเติบแล้วค่ะ แต่ว่าอันข้อยเพิ่งจะมาเห็นเนาะค่ะเนาะ จะให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ หอยออกไข่ ผู้ใดบ่เคยเห็น ข้อยก็หาก็เห็นครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ย เกิดมาก็สิ 50 ปีแล้ว จากแสงแน่นอนเนาะ เบิ่งวิธีการของหอย นี่หอยเชอรี่ออกไข่ เห็นบ่ ปากหอยเขา เขาจะคายออกมาเรื่อยๆ คายออกมาเรื่อยๆ เห็นบ่คะ จะค่อยๆคายออกมา เห็นไหม ออก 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 เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ก่อน เขาออกจากหม่องไหนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดู เห็นบ่ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ เจนๆเลยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยว กลางคืนแสงก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ เดี๋ยวกำลังหาแสง ก็จะมีน้ำเมือก เมือกของหอยล่ะค่ะ ออกมาทีละสองนะคะ ออกไข่ออกมาทีละสองฟองนะ อู้ สอง สาม สี่ อุ้ย ลังขึ้นมาปานบั้งไฟพญานาคพี่น้องเอ้ย บาดนี้ มาเดี๋ยว มาสาม มาสี่ สาม สี่ค่ะ สาม สี่ สาม สี่ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สาม สี่ เนาะค่ะเนาะ มาเรื่อยๆค่ะ มาเรื่อยๆ เรียง เรียงเข้าแถวกันมาเลย โอ้ย ข้อยสิเว้าภาษาใดดอก อันนี้ก็ได้ เอาลาวนี่นะ เอา เนี่ย เรียงกันมาเลยค่ะ เรียงกันมาเลย เนี่ยค่ะ ดูหอยออกไข่นะคะเนาะ โอ้ บ่ธรรมดาเด้อนี่เบ้อ บ่เคยเห็นเด้อแบบนี้เด้อ บ่เห็นก็สิได้เบิ่งแล้วแหละ วิธีออกไข่ของหอยนะคะเนาะ วิธีหอยออกไข่ ออกยังไง ให้เรียงเป็นมาเป็นแถวๆ พี่น้องเอ้ย สิว่าฟางไฟอีกละ เห็นบ่ค่ะ โอ้ เขาแถวเรียงกันไป เขาก็จัดระดับอยู่เด้อค่ะ เบิ่งปากเขาแน่ ติงยุบยิบยุบยิบอยู่หั่น จัดระดับไปเด้อค่ะ อ้าว ข่อยไปใส่น้ำนะ มันเสียงใดก็ดัง รบกวนการถ่ายทำวิดีโอเท่านั้นบัดนี้เนาะ มือจับมือขออยากสั่นแน่ละ ไม่ได้เปิดกันสั่นไว้ซะ เป็นจั่งใด โอ้ย เรียงกันมาเลยค่ะ เรียงกันมาเลย อันนี้ก็เอาผักบุ้งให้กินนะคะ เอาผักบุ้งให้กิน มีผักบุ้ง มีหญ้า มีหยังถิ่มลงเลี้ยงหอยเชอรี่ในกะละมังค่ะพี่น้อง เห็นปะ น้อยๆ ใหญ่ๆ เลี้ยงหอยเชอรี่ในกะละมัง ตอนนี้เขากำลังออกไข่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้าเขาออกไข่แล้วก็สิจัดการอีก ไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ตอนนี้เขากำลังกินอาหารอยู่ค่ะ ใส่อาหารปลาดุก หาอาหารปลาดุกน้อยแล้วก็เอาผัก เอานี่แหละค่ะ เอาผักเอาหญ้าให้เขากิน เพราะว่าเขามักกินผักกับหญ้า แล้วก็ใส่อาหารปลาดุกนำค่ะ กะนี่ตอนนี้ก็ยังออกมาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ไหลออกมาเรื่อยๆๆค่ะ ไหลออกมา หลั่งออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ผุดขึ้น ผุดขึ้นเหมือนบั้งไฟพญานาค อุ้ย บ่แม่นเด้ ไปเปรียบเทียบบั้งไฟพญานาคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็บ่เคยเห็นคือว่าล่ะ เนี่ย ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ มือติงไปติงมา กลับมาพ้อพอดีค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสได้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งว่าหอยออกไข่แบบใดค่ะ บ่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะ หอยเชอรี่ออกไข่ โอ้ ออกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ ออกไม่หยุดเลย ยังไม่หยุด ยังออกมาเรื่อยๆ ออกมาเรื่อยๆอ่ะ หรือว่าจะหมด โอ้ยยังไม่หมด ยังออกมาได้อีก ยังออกมาได้อีก เหมือนเม็ดสาคูเลยค่ะเด้อ เหมือนเม็ดสาคู เนี่ย เลี้ยงหอยในกะละมัง เลี้ยงหอยเชอรี่ในกะละมัง แล้วเราก็เห็นเขาออกไข่ มีตั้งแต่ไปเห็นหอย ที่ว่าอยู่นำธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเขาจับอยู่นำไม้นำหยังนะ แต่บ่เคยเห็นเขาออกไข่แบบนี้ บ่ได้เคยเห็นค่ะ อันนี้ก็คือครั้งแรกที่เห็นว่าหอยมันออกไข่แบบใดเนาะค่ะเนาะ ก็ออกไปแบบนี้ล่ะ ก็สิพี่น้องกันหลายๆคนก็สิบ่เคยเห็นคือกันแล้วก็ข่อยล่ะค่ะ คิดว่า บ่ฮู้จักว่าหอยมันออกแบบใดเนาะค่ะเนาะ นี่จะถ่ายวิดีโอให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละค่ะหอยออกไข่ ออกได้ประมาณนี้ก็สิรังของเขาก็สิจัดแถวจัดแถวออกมาเนาะค่ะ เห็นบ่ตรงปากเขานะ เขาจะติงไปติงมาเขาจัดอยู่เด้อค่ะ จัดให้เป็นแถวเป็นแถวไปอยู่เด้ เห็นเขากระดุกกระดิกบ่คะยุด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 เห็นว่าเขาจะจัด กิ่ง เอาเมือกเอาหยังกิ่งลงไปให้มันเป็นแถวเป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ซั่นหอยก็สิบ่เป็นแถวแบบนี้ ถ้าเขาบ่เอาปากจัด เห็นบ่ จะไปเรียงเป็นแถวเป็นแนวไป ก็ซั่นมันก็ใหญ่แล้วเนาะ มันก็แบบว่าถิ่มละเกะละกะประมาณนะ เขาต้องใช้ปากเขาจัดไป หลายนาทีเดี๋ยวพี่น้องสิบ่เบื่อซะบ่เนาะมันเนาะเบิ่งมาเบิ่งหอยออกลูกเพราะว่าหอยออกไข่แบบว่า โอ้ยเบิดแนวถ่ายเป็นว่าถ่ายหอยออกไข่ว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าว่าข่อยเด้อข่อยก็บ่เคยเห็นเด้อข่อยอยากถ่ายซุเจ้าเบิ่งคนที่บ่เคยเห็นนะคะข่อยก็เว้าดูพร้อมเด้อขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ มันกำลังออกมาเรื่อยๆค่ะ ก็สิเสนอซ้ำนี่ละค่ะเนาะ เสนอซ้ำนี่ละซ้ำเฮาเห็นนี่ละ นี่ค่ะอันนี้ก็ประมาณ นี้กะละมังใบละ100ค่ะ กะละมังใบละ100ก็บ่ถือว่า ใหญ่ปานใดแล้วก็บ่ถือว่าน้อยปานใดอันนี้ก็หอยคือกันเด้อค่ะอันนี้หอยบ่มีประโยชน์เด้อค่ะนี่ สำหรับข่อยคือบ่มีประโยชน์เลยแล้วข่อย คือว่าทำลายคือเหยียบถิ่มอยู่มันมากัด ผักกัดมี เขาเจ้าว่าน้ำเมือกมันเอาไปเฮ็ดเครื่องสำอาง นี่ล่ะ เอ้า ยังออกอีกเรื่อยๆนะคะ ยังไปได้เรื่อยๆอยู่ อ้าวไปถ่ายหยังเนาะมันตาเบิ่งหม้องนึง บ่ชัดบ่เจนบ่ได้เด้นี่ ต้องให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเจนๆ อยากจับให้หอยให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าหามือคาจับโทรศัพท์กับจับแบตเตอรี่บ่ได้กอใส่หัวไว้ อันนี้ตัวนี้หลังจากที่หอย อันนี้ก็ยังออกไข่มาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เขาก็สิออกไข่เป็นเวลาโดนเติบ คงสิเป็นชั่วโมงพุ้นล่ะ หลังจากที่เห็นไข่เขานี่ฟังระดับเรียง นี่ก็ถ่าย 10 นาทีเลย ก็ยังออกไข่บ่ทันได้เบิดอยู่เนาะค่ะเนาะ เขาก็ใช้เวลาโดนเติบในการออกไข่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ยังหลั่งออกมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ หลั่งออกมาเรื่อยๆ อันนี้เขากำลังกินอาหารค่ะ กินต้นผักบุ้ง นี่ก็กิน กำลังกินอาหาร โอ้ย ใส่กันละกะ กวดอันนี้ออกให้พี่น้องเห็นชัดๆเจนๆก่อน เห็นปะ คือเขากินอาหารเนาะค่ะเนาะ ซุมกินอาหารก็กินเต็ก ซุมผสมพันธุ์กันก็ผสมเต็ก เห็นบ่ค่ะ กินใบผักบุ้ง ตัวนี้ ปากคาบแล้วก็กินเลยบัดนี้ โอ้ย ปานเพิ่นมีแข้ว กัดออกว่าซั่น ต้นผงชูรสเด้อพี่น้องเด้อ อัน ต้นผงชูรสกินดีแล้วก็อ้วนพร้อม จากโซ่ โอ้ย จะแม่นข้อยบ่ฉลาด ข้อยก็บ่หยุดวิดีโอไว้ แล้วก็มาเอาโคมใส่หัวแล้วให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันหอยที่ข้อยเอามาปล่อยประมาณ 2 เดือนแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่จ่อยๆเด้อค่ะเด้อ นี่ ที่ข้อยเอา โอ้ย ที่ข้อยเอามาน่ะจ่อยแฮงอีหลี จนไอ้อันนี้ ปากเขาจะบ่เต็มแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง ปากเขาจะบ่เต็มแบบนี้เลย แบบจ่อยแบบ อันนี้แบบบ่เต็มเลยนะคะ แบบโกนเข้าไปเลยนะ อันนี้เก็บเต็มเลยเห็นบ่คะ เห็นบ่ ของเขาจะเต็มเลยนะ บ่ได้เอาอาหารปลาดุกเอาหยังนะพี่น้อง ข้อยให้กินตั้งแต่ต้นผงชูรส ต้นผงชูรสอย่างเดียว คือต้นไอ้ใบชายานะคะ ภาษากลางเขาเจ้าจะฮ้องใบชายา ต้นชายาเนาะค่ะเนาะ นี่ซุมน้อยๆนี่ จ่อยๆ ตอนข้อยซื้อมาใหม่ๆนั่นน่ะ จ่อยแฮงอีหลี ข้อยเลี้ยงอยู่ประมาณ 2 เดือน นี่เลี้ยงอยู่ประมาณ 2 เดือนแล้วค่ะพี่น้อง มีแต่หน่วยอ้วนๆได้บัดนี้ นี่ค่ะ จะให้เบิ่งเนาะ เห็นบ่ เต็มบุรูบุรีอยู่ค่ะพี่น้อง อ้วนแฮงหลายค่ะ บ่ได้ให้อาหารได้ปลาดุกได้นี่ค่ะพี่น้อง อาหารปลาดุกหากะจะให้มื้อนี้แหละค่ะ เพราะว่าเพิ่งเข้าไปในเมืองมาก็ซื้อปลาดุก ซื้ออาหารปลาดุกมา นี่ค่ะ อ้วนดีค่ะ เต็มบุลืออยู่ค่ะ เห็นบ่ นั่น นั่น เต็มเลยเด้อค่ะ นั่น เต็มเลยค่ะ เสร็จละ อยากโชว์อีกเด้ นี่ๆๆ ซุมเปลือกอัน นี่ๆ ที่ข่อยซื้อมานี่ ซุมเปลือกดำๆ นี่ ซุมนี่จ่อยแฮง ซุมนี่หั่น คือว่าหอยแบบมันขาดสารอาหารแล้วเปลือกเขาก็จะเป็นแบบบ่งาม นี่ข่อยซื้อมาประมาณ 2 เดือน พี่น้อง ข่อยเลี้ยงเต็มเบิดทุกอันเลยค่ะ เต็มเบิดทุกหน่วยเลย เห็นปะ เต็มปรูปรีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เว้าหลายใจห่างเลยพี่น้อง หอยก็ยังออกลูกออกไข่คือเก่าเด้อค่ะ เห็นปะ ยังไปได้เรื่อยๆ ค่ะ โอ้ เพิ่นว่าอันเฉพาะจังมันจังแพร่ มันกัดข้าวกัดน้ำเขาเจ้าเนาะ บ่แพร่ได้จังได๋พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูพุ้นล่ะ ไข่ต้องบักหลายนี่มันได้เซาออกอยู่ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง หอยก็มัก บ่มีน้ำก็มักไต่ขึ้นคือกันเด้อค่ะเด้อ นี่เขาก็ไต่ของเขา เพราะเขามีน้ำเมือกน้ำหยังเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะค่ะนะพี่น้อง มักก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์เด้อค่ะพี่น้อง ข้อยก็หากะหัดถ่ายอันหอยอันนี้แหละค่ะ หอยเชอรี่นี่ กำลังว่าสิหัดเอ็ดนำหอยลองเบิ่งดู เขาเจ้าคือว่ามันกิโลละ 50 บาท ไปเลาะตลาดมา โอ้ ข้อยตกใจ เห็นหอยเชอรี่กิโลละ 50 บาท ทั้งเปลือกเลยค่ะ หน่วยสีใหญ่ๆ แน่ประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณหน่วยใหญ่ๆ ประมาณนี้ กิโลละ 50 บาท ข้อยพ้ออยู่ตลาด โอ้ ข้อยตกใจเลย นี่ค่ะ หอยก็มีแต่หน่วยอ้วนๆ นะคะพี่น้อง บ่ได้หน่วยจ่อยเด้ อ้วนคือคนเลี้ยงนี่แหละค่ะ เห็นบ่ เนี่ย อ้วนดีดี นี่หน่วยนี่ หน่วยนี่ เจริญรุ่งเรืองหลายขนาดนั้นเลย กำลังไต่หนวดยาว เห็นบ่ เต็มบลูเบอร์รี่อยู่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ อ้วนคือหยังนี่ ว้าย อ้วนคือคนเลี้ยงเลย ตะปุตะแปะ ตะเปาะตะแอะ ออกคือเก่าค่ะพี่น้อง ยังออกไปเรื่อยๆ เด้อค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ คิดฮอดคิดถึงทุกทุกคนนะคะเด้อ